ยาซบนั้นจะไม่มีวันปล่อยให้เป้าหมายที่เขาเล็งไว้เนี่ยสามารถหนีรอดไปได้อย่างแน่นอนครับซึ่งก็จะตรงตามฉายาที่น่ากลัวและน่าเกรงขามของเขาครับว่าเป็นผู้ไล่ตามครับหรือเป็นจอมไล่ล่านั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการเล่าถึงประวัติของยาซบครับสุดยอดนักแม่นปืนแห่งกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิผมแดงครับเป็นหนึ่งในเสนาธิการครับโอ้เรียกว่าเป็นระดับแม่ทัพของกลุ่มผมแดงเขานะครับเป็นพ่อของอุซปด้วยครับเรื่องความแม่นยำในการยิงปืนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเป็นระดับต้นๆของการ์ตูนวันพีซนี้คนหนึ่งแน่นอนครับอายุปัจจุบันของเขาหลังจากที่ผ่าน time skip ไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยอายุสี่สิบเจ็ดปีครับแก่กว่าแชงค์ระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ากัปตันอย่างแชงค์เนี่ยอายุแค่สามสิบเก้าเท่านั้นนะเกิดวันที่สองสิงหาครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรครับบ้านเกิดก็คือที่ทะเลอีสต์บลูครับหมู่บ้านไซลับนั่นเองครับก็จะเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็เป็นคนราศีสิงห์ครับกลุ่มเลือดของเขาในการ์ตูนนะเป็นกลุ่มเลือด เอส ครับอาหารจานโปรดของเขาครับชอบกินปลาตามฤดูกาลครับก็ถือว่ากินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกันครับก็คือในฤดูกาลนั้นเออมันมีปลาอะไรก็กินตามฤดูอะไรไปนะในภาษาอังกฤษนั้นยาซบเขาจะมีฉายาเท่ๆว่า Chaser ครับโดย Chaser เนี่ยก็จะแปลว่านายพรานนะครับผู้ตามล่าผู้ไล่ล่าจอมไล่ล่าอะไรประมาณนั้นนะเป็นฉายาที่มีความน่ากลัวมีความน่าเกรงขามในตัวครับเป็นฉายาที่ดูแล้วเนี่ยเหมาะสมกับยอดนักแม่นปืนอย่างเขาครับผู้ที่เป็นเหยื่อหรือเป็นเป้าหมายนะก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆครับที่จะรอดพ้นจากกระสุนหรือการเล็งยิงของเขาไปได้นะเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาครับในภาค Water Seven ครับตอนนั้นเนี่ยปู่กราฟเจอกับลูฟี่ด้วยถูกไหมครับปู่กราฟเนี่ยก็มีการพูดถึงแชงเนี่ยมีการพูดถึงดราก้อนด้วยครับแล้วมันจะมีเนื้อหาส่วนหนึ่งเนี่ยที่ต้องถูกตัดออกไปครับก็คือเดิมทีนะครับเนื้อหาในส่วนนั้นครับก็จะต้องมีการเล่าและเปิดเผยให้เห็นถึงความน่าเกรงกลัวความน่าเกรงขามต่อฉายาผู้ไล่ตามของยาซบด้วยนะครับแต่ว่าเนื้อหาในส่วนนั้นนะ <laughs> คือเรียกว่าจำนวนหน้ามันไม่พอที่จะบอกเล่าถึงตอนนี้ครับก็เลยกลายว่าเนี่ยในส่วนนี้ครับมันถูกตัดทิ้งออกไปนะถ้าไม่ถูกตัดทิ้งออกไปซะก่อนในส่วนนี้ครับในเนื้อเรื่องหลักนะครับเราก็จะได้เห็นอีกหนึ่งความน่าเซอร์ไพรส์ครับของเรื่องราวยาซบที่จะถูกเปิดเผยออกมาในภาค Water Seven นะครับยาซบเนี่ยก็จะมีลักษณะ character หน้าตาคล้ายๆกับอุซปลูกของเขานะเพียงแต่ว่าตัวยาซบนี่ครับไม่ได้จมูกยาวอะไรเหมือนกับตัวอุซปเขาครับยาซบเนี่ยจะมีภรรยาครับชื่อว่าบันชีน่าครับคือเดิมทีเนี่ยก็เป็นสามีภรรยาที่ต้องรักกันม มากๆระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าในภายหลังนะเออตัวยาซบเนี่ยเขาเลือกที่จะทิ้งลูกทิ้งเมียไปเบื้องหลังครับแล้วก็ออกไปผจญภัยในท้องทะเลครับแต่บัญชีน่าครับตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยภาคภูมิใจในตัวยาซบอย่างมากครับยาซบเนี่ยเป็นผู้ชายที่ห้าวหาญนะถึงแม้ว่าจะทิ้งลูกทิ้งเมียไปก็ตามทีแต่บัญชีน่าเนี่ยไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรต่อตัวยาซบเลยครับกลับภาคภูมิใจในตัวยาซบซะด้วยนะคาดว่าบัญชีน่านี่ครับคงจะเป็นตัวการสำคัญด้วยซ้ำครับในการที่จะผลักดันยาซบให้ไปเป็นโจรสลัดอย่างเต็มตัวนะครับพยาซบเองนี่ก็ดูละลิกละลีนะครับดูมีความใฝ่ฝันเหลือเกินเนี่ยที่จะออกท้องทะเลไปผจญภัยเป็นโจรสลัดอย่างเต็มตัวใช้ชีวิตอย่างอิสระอะไรอย่างนั้นครับบัญชีน่าคงบอกให้ยาซบทำตามความฝันของตัวเองครับส่วนทางด้านลูกของพวกเขาทั้งสองคนที่กำลังจะเกิดมาเนี่ยครับบัญชีน่าเนี่ยก็จะดูแลเองครับทำให้ยาซบเนี่ยครับคงหมดห่วงเรื่องลูกนะครับในท้ายที่สุดครับยาซบก็ได้เข้ากลุ่มแชงครับไปเป็นสมาชิกกลุ่มโจรสลัดผมแดงได้ผจญภัยแล้วก็ได้ทำตามความฝันของเขาครับไทม์ไลน์ของยาซบครับเนื่องด้วยเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงครับทำให้การโผล่หน้าโผล่ตาของเขาครับผมมันน้อยมากจริงๆนะเออแต่ก็พอที่จะจับต้นชนปลายเล่าประวัติของเขาได้อยู่ครับช่วงเวลาเมื่อประมาณ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วครับตอนนั้นครับยาซบเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ครับโอ้โหเรียกว่าเป็นหนุ่มนะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับเขาเป็นนักแม่นปืนครับแล้วก็มีทักษะการซุ่มยิงการยิงปืนที่มันโคตรจะสุดยอดครับสุดยอดจนถึงขนาดที่ว่าโอ้โหขนาดตัวเขาเองนะที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านที่เงียบสงบนะครับเป็นหมู่บ้านที่มันไม่ควรจะมียอดฝีมือในหมู่บ้านนี้เข้าใจไหมครับแต่ชื่อเสียงของเขาก็ยังเล็ดลอดไปเข้าหูแชงนะครับขณะที่ว่าแชงเองครับยังต้องแจวเรือเนี่ยมาทักทายเขามาแนะนำตัวกับเขาแล้วก็พยายามที่จะชักชวนยาซบให้มาเข้าร่วมเดินทางด้วยกันครับคิดดูแล้วกันครับว่าฝีมือมันต้องสุดยอดและเหนือชั้นขนาดไหนนะเขาเคยบรรยายความแม่นยำของตัวเขาเองครับว่าแม้แต่หน้าผากของมดนะครับเขาก็สามารถที่จะยิงได้นะผม ยิงหน้าผากของมดเลยเหรอวัดเจ้าครับมึงใช้กล้อง scope อะไรวะเนี่ย scope สี่หรือเปล่าเนี่ย เปิด scope สี่ยังยิงหน้าผากมดไม่ได้นะมันต้องเป็นแบบกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเผื่ออะไรขนาดนั้นเนี่ยถึงจะยิงหน้าผากมดได้นะ โอ้แม่นอะไรจะเบอร์นั้นนะแต่ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานั้นครับยาซบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้ากลุ่มแชงนะครับเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปั๊มลูกซะก่อนนะครับยาซบในวัย ยี่สิบแปด หรือเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วครับเขาก็ได้มีลูกชายคนหนึ่งครับลูกชายของเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าอุซปนั่นเองครับพอเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยสิ่งที่หัวหน้าครอบครัวต้องทำครับคือก็ต้องดูแลลูกดูแลเมียอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ก็นั่นนะครับหัวใจมันเรียกร้องครับเขาไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนความฝันของเขาได้ครับสุดท้ายครับเขาก็ต้องทิ้งทั้งลูกและเมียให้อยู่ที่หมู่บ้านไซลับนะครับส่วนตัวเขาเองครับก็ออกไปผจญภัยในฐานะโจรสลัดครับเขาบอกครับว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการจากลาที่น่าเศร้าแต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะเหตุผลเนี่ยมันมีเพียงหนึ่งเดียวครับเพราะว่าธงโจรสลัดเนี่ยมันกำลังเรียกร้องหาเขาอยู่ครับยาซบก็ร่วมเดินทางกับกลุ่มผมแดงอะไรกันไปครับจนช่วงเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วครับคือกลุ่มผมแดงเนี่ยเขาจะจอดเรือเทียบท่าที่หมู่บ้านฟูซานนะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเต็มๆครับในช่วงเวลานั้นครับยาซบเนี่ยก็ได้เจอกับลูฟี่ครับก็มีการพูดคุยกันบ่อยเหมือนกันครับสำหรับสองคนนี้ครับยาซบมักจะเล่าให้ลูฟี่ฟังอยู่บ่อยๆครับว่าตัวยาซบเองเนี่ยก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งครับซึ่งลูกชายของยาซบนั้นครับก็จะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูฟี่ครับคือพยายามจะโม้หมอยฝอยถึงเรื่องลูกชายของเขาอยู่เป็นประจำให้ลูฟี่ฟังนะ แล้วลูฟี่เองก็คือฟังแบบครั้งแล้วครั้งเล่าครับฟังจนเบื่อนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามดีครับยาซบเนี่ยก็จะบังคับให้ลูฟี่ฟังนะครับแล้วก็มีหลายครั้งเหมือนกันครับที่ยาซบเนี่ยโชว์ฝีมือความแม่นปืนให้กับลูฟี่ได้เห็นครับลูฟี่บอกครับว่าเขาไม่เคยเห็นยาซบพลาดเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำมากๆของยาซบเขาครับตอนที่ยาซบเจอกับลูฟี่เมื่อตอนนั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยยาซบเขาก็จะมี character คือเอาผ้าคาดหน้าผากครับแล้วก็เขียนชื่อตัวเองไว้ครับว่ายาซบนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะหลังจากที่ผ่าน time skip ไปเนี่ยไอ้ผ้าคาดหน้าผากที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาในสมัยนั้นนะครับผมไม่มีแล้วนะเออถอดออกแล้วนะโดยเวลานั้นนะครับเออเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วครับยาซบเนี่ยเขาก็จะอายุอานามเนี่ยสามสิบห้าปีเข้าไปแล้วครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับยาซบเองก็ไปปรากฏตัวที่สงครามมารินฟอร์ดครับก็หลักๆเนื้อตัวแชงค์เนี่ยไปหยุดสงครามครั้งนั้นครับแต่ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งครับถ้าสังเกตดีๆครับก็จะเป็นเหตุการณ์ moment ตลกๆนะครับคือยาซบเนี่ยเขาจะคอมเมมกับวิสต้าแห่งกลุ่มหนวดขาวอยู่นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาครับว่าทั้งยาซบและวิสต้าครับในอดีตเนี่ยมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันไม่พอใจกันสักเท่าไหร่ครับทำให้สองคนนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันนะครับเออคล้ายๆกับเป็นคู่กัดกันนะเจอกันทีก็คอมเมนต์กันทีนะครับเป็นการไม่ลงรอยกันแบบกลมกล่อมมากเลยนะอีกคนนึงเนี่ยเป็นยอดนักดาบครับอีกคนนึงเป็นยอดมือปืนนะครับมันดูเป็นขั้วตรงข้ามกันจริงๆนะสำหรับสองคนนี้นะผ่าน time skip ไปครับมาถึงช่วงเวลาปัจจุบันครับบทบาทของยาซบก็ไม่ได้มีเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าคนที่อยู่กลุ่มผมแดงนะโอ้นะครับยังกระดินจานะครับโผล่มาวบวบแป๊บๆนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะแต่ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งใน mini story ครับหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะโดฟามิงโกได้ครับกลุ่มหมวกฟางก็กลับมารวมตัวกันกลับมาสร้างชื่อเสียงให้โด่งดังกระฉ่อนโลกกันอีกครั้งหนึ่งครับแน่นอนครับว่าลูฟี่เนี่ยค่าหัวถูกปรับสูงขึ้นไปถึงห้าร้อยล้านครับส่วนทางด้านอุซปครับในนาม God อุซปครับพระเจ้าแห่งการซุ่มยิงครับผมพระเจ้าอุซปเนี่ยนะครับค่าหัวเนี่ยล่อไปสองร้อยล้านนะพระเจ้าครับผมไม่ธรรมดานะและยาซบเองก็ได้รู้ข่าวนั้นด้วยเช่นกันครับทำให้เขาเองนี่คือดีใจอย่างมากครับว่าเอ้ยลูกเขาเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่าหัวสูงพุ่งปี๊ดครับแล้วแหม อยู่กลุ่มไหนไม่อยู่ครับไปอยู่กลุ่มเดียวกับเจ้าหนุ่มน้อยลูฟี่ที่ตัวยาซบเนี่ยผมเคยเจอในครั้งอดีตครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการเรียงไทม์ไลน์แล้วก็เล่าถึงประวัติโดยรวมของยาซบเขาครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเสน่ห์ไม่ได้แพ้แชงค์นะครับเพราะว่า story ของเขาน่าสนใจตรงที่ถ้าลูฟี่เจอกับแชงค์ครับในวันนั้นครับยาซบก็จะเจอกับอุซปด้วยนั่นเองครับก็เลยเป็นเรื่องที่มีเสน่ห์มีมนต์ขลังมีอะไรที่น่าลุ้นครับว่าพ่อลูกเจอกันนะครับเออแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นน่าซึ้งหรือเศร้าน้ำตาไหลพรากอะไรสักแค่ไหนครับก็เป็นอะไรที่แฟนวันพีซนั้นเนี่ยกำลังรอลุ้นใน moment นั้นอยู่ด้วยนั่นเองครับมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันอีกเช่นเคยครับก็หวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานกันอีกเช่นเคยครับชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ